สงสัยคุณทียศยังไม่หายโกรธฉันที่ฉันพูดถึงเรื่องภรรยาเขาเขาถึงหายไปเลยอ่ะ
อย่าคิดมากเลยนะเขาอาจจะมีธุระที่ต้องไปทำก็ได้นะ
ระวังระวัง
นู่นนี่ นี่มันอะไรกันอะ
นี่ใครมาเล่นตลกอะไรแบบนี้อ่ะ
แบบนี้คงไม่ตลกละมั้งเธอ
นี่ค่ะ
นี่มันอะไร รีสอร์ทเราไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก่อน
นั่นน่ะสิครับพี่ที
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่า คุณไปมีเรื่องอะไรกับใครไว้หรือเปล่า
ก็ไม่นี่คะ
ใช่ค่ะเราจะไปมีเรื่องกับใครล่ะคะ
ภูมิ จะไปไหนอะ ภูมิ ภูมิ เดี๋ยวก่อน นายจะไปไหน
ผมจะไปจัดการกับไอ้คนที่มันทำเรื่องนี้ไงครับ
แล้วนายรู้เหรอว่าใครทำ
พี่ทีไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ผมขอจัดการเอง ผมมีวิธีการทำให้เขายอมรับ
ถ้านิดเป็นพวกคุณนิดคงไม่กล้าอยู่ต่อแล้วล่ะค่ะคงจะรีบกลับกรุงเทพไปแล้ว น่ากลัวจังเลยนะคะมันกล้าบุกเข้ามาถึงหน้าห้องได้ แล้ว แล้วถ้าเกิดมันบุกเข้าไปถึงในห้องได้ พวกคุณเป็นผู้หญิงแค่สองคน พวกคุณจะเอาแรงที่ไหนไปสู้พวกมันล่ะคะ
นั่นน่ะสิ เรากลับกันเถอะฉันเริ่มกลัวแล้วนะ
เพื่อความปลอดภัยของพวกคุณแล้วอะนิดว่าพวกคุณรีบกลับกรุงเทพเถอะนะคะ นิดเป็นห่วงคุณจริงๆนะคะไม่รู้ว่าคนร้ายมันเป็นใครบางทีมันอาจจะเป็นคนในรีสอร์ทนี้ก็ได้นะคะ
แต่ไม่เข้าใจเลย ยังไม่เคยทำอะไรใครแล้ว ทำไมเขาต้องมาขู่ฆ่าเราด้วยอ่ะ
แต่ เรื่องแบบนี้บางทีมันก็ไม่เข้าใครออกใครนะคะ เราอาจจะไปทำอะไรไม่ถูกใจใครก็ได้ นอกจากจดหมายขู่ฆ่าคุณยังเจอร่องรอยอะไรอีกไหมคะ
ร่องรอย
ร่องรอยอะไรคะ
ก็ร่องรอยอะไรก็ได้ที่เป็นหลักฐานได้ว่าคนร้ายมันคือใครนะคะ
จริงด้วย ยายวัน เราต้องไปหาดูว่ามีหลักฐานอะไรอีกไหม
ไป ไป
ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอห้ามใจยังไง ก็คอยจะเพลอและคอยจะพาไป ก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆรู้สึกกับเธอ แบบ